สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้มารับโชครับลาภนะคะ กับเลขนำโชคของน้องเพชรกล้านะคะ เด็กชายนำโชคนะคะงวดประจำวันที่1มิถุนายน63นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องเขาจะหมุนแล้วลูกบอลนั้นจะตกลงมาเป็นเลขอะไรนะคะ ก็ทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ โชคลาภเป็นของทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าถูกนะคะ มาค่ะ มาดูการหมุนนะคะ ลูกบอลของน้องเพชรกล้ากันนะคะ ว่าจะ หล่นลงมาเลขอะไรนะคะ เลขจะสวยหรือเปล่า หล่นลงมาแล้วค่ะ I28 นะคะ เลขนี้นะคะ I28 ก็ไปจับคู่กันได้นะคะ28ก็ได้88ก็ได้เพราะมันมี28ใช่ไหม881 28 281นะคะ218 24ก็ได้48ก็ได้นะคะสำหรับเลขนี้นะคะ แล้วแต่ทุกๆท่านที่จะนำไปพิจารณาเอาเองนะคะ ไปจับคู่เอาเองก็ได้นะคะ แต่ลูกบอลนี้ก็คือ I28 นะคะสำหรับรอบแรกของน้องเพชรกล้าที่หมุนลงมานะคะได้เลขนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเลขหมุนรอบที่2ของน้องเพชรกล้ากันนะคะ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะ ดูนะคะมาดูหมุนรอบที่2นะคะ เลขอะไรเอ่ย I30 นะคะ I30 ก็ไปจับเอาเองก็แล้วกันนะคะ13ก็ได้31 10 01ก็ได้สวยเลยนะคะ เลขนี้นะคะ3003เนาะ แต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็ทุกๆท่านก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ I28 แล้วก็ I30 นะคะ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม